โดนครับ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  โดนอีกแล้ว โดนครับ โดนของไม้ครับ โอ้โห ไม้แล้วครับผม หางปลาตัวสวยเลยนะครับผม นะครับ หางปลาตัวสวยนะครับผม นะครับ นะครับ หางปลาตัวสวยนะครับผม ครับ นะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาตกปลาทะเลนะครับผมตกปลาใต้สะพานนะครับผม เหยื่อกุ้งฝอยนะครับผม ครับผม ครับโอเคครับไปตกปลาแล้วครับผม ใส่สองตัวมันอ่อล่อกินเหยื่อหมด แต่ตัวเดียว อืม เนี่ย เดี๋ยวต้องตัวมากินเหยื่อหมดไป โดนโดนโดน โดนของใหญ่แล้วโดนของใหญ่แล้วครับ โดนครับโดนของใหญ่แล้วครับ โดนของใหญ่แล้วครับ โอ้โห ครับโดนโดนของใหญ่กันแล้วครับผม โดนแล้วครับ โดนของใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวผมปล่อยทำงานแล้วครับ แล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับผม ครับผม เห็นนะครับ เดี๋ยวกุ้งฝอยทำงานแล้วเจอของใหญ่แล้วครับ ครับผมนี่ครับผม กดปลาก่อนนะครับ เนี่ยนะตัวปลาแล้วครับเนี่ย ของใหญ่แล้วผม อย่ากุ้งฝอยนะครับผมโอเคครับผม โดนครับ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 โดนอีกแล้ว โดนครับ โดนของไม้ครับ โอ้โห ไม้แล้วครับผม หางปลาตัวสวยเลยนะครับผม นะครับ หางปลาตัวสวยนะครับผม นะครับ นะครับ หางปลาตัวสวยนะครับผม ครับ นะครับผม หางปลาตัวสวยนะครับผม ครับ มาอีกแล้วผม งัดของใหญ่ใต้สะพานอีกแล้วครับ ครับเหยื่อกุ้งฝอยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปลาครับผม โดนครับ ครับโดนตัวใหญ่ครับโดนไซครับโดนมีไซครับ หมายครับมีไซมาอีกแล้วนี่ครับ ครับข้างปานไซสวยมาอีกแล้วครับผม ครับ ข้างปานมาอีกแล้วครับผม ปานไซสวยมาอีกแล้วครับผม ครับ ครับ ครับผมข้างปานนะครับ นี่ครับผม ข้างปานไซสวยอีกแล้วครับผมนี่ครับผมปลดปลากันนะครับ โอเคครับผม ผมก็จะขอปิดคลิปแค่นี้เลยนะครับผม ก็ คือที่ผมตกนี่ก็คือเป็นใต้สะพานปลาอ่าวอุดมนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผมที่ผมได้วันนี้นะ ดูครับผลงานครับผม นี่ผม ดูผลงานกันแล้วผม ครับ ครับผมฝาได้นะครับ นะครับผม จะมี ข้างปลาสามตัวแล้วอีกตัวหนึ่งปลาอะไรผมไม่แน่ใจนะ ถ้านะท่านใดรู้จักก็คอมเมนต์ผมมาได้นะ นี่ครับผม เราจะให้ดูหมายใต้สะพานนะผม ผลนี้ครับผลงานวันนี้ครับผม ครับ นี่ครับ หมายใต้สะพานนะผม ใต้สะพานปลาอ่าวอุดมนะครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งฝอยนะครับ โอเคผม ยังไงฝากกดไลค์ ก็เป็นกำลังใจผมนำคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ